สวัสดีครับผมช่างหนุ่มต๊อกต๊อกคนเดิมครับผมวันนี้มาที่วิเศษชัยชาญครับจังหวัดอ่างทองถ้ายิ่งเป็นสุพรรณบุรีสามชุกนะฟรีเลยนี่ฮะ อันนี้คือบานเลื่อนอลูมิเนียมชุดพัฒนาครับเดี๋ยวตากล้องลงมาดูตรงนี้ใกล้ๆครับผมนี่นี่นี่ ชุดลักษณะของบานเลื่อนพัฒนาผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ผมก็เรียกไม่ถูกเนาะอันนี้คือฝั่งเอ่อ ผมเรียกว่าเป็นตัวผู้แล้วกันเนาะมันเป็นตัวครอบอยู่ตรงเนี้ย ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นร่องแบบนี้ครับนี่เป็นร่องเข้าไปลึกๆแบบนี้เลยนะ ร่องนี้มาประมาณยี่สิบสองมิลนั่นแหละตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะใส่ตลับเข้าไปแทนที่ตรงนี้เพื่อให้มันปิดรอยเดิมที่ถูกเจาะไว้ผิดพลาดนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้อีกทีครับตากล้องถอยมาดูไกลๆอีกทีหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะที่ประตูมันไม่สนิทแบบนี้นะผมก็ไม่ใช่ช่างอลูมิเนียมด้วยผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะติดตั้ง digital door lock เผื่อเอาไว้ให้เลยเผื่อว่ามีการแก้ไขอะไรหรือว่ายังไงก็ตามให้ digital door lock ใช้งานแล้วสะดวกสบายกับผู้ใช้งานมากที่สุดครับเดี๋ยวผมจัดการติดตั้งรุ่น ซี แอล เอ็กซ์ ห้าสิบ มือจับ twist ครับผมสีดำเข้าไปที่บานนี้แล้วติดตั้งเสร็จแล้วค่อยมาดูนะว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ จัดการให้เลยครับเจาะรูเข้าไปข้างในนี้ครับการเจาะอลูมิเนียมอะไรพวกนี้ครับเราต้องใจเย็นๆมากเลยนะเพราะว่ามันบางนิดเดียวถ้าเราเจาะพลึบเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้ฮะ หัวสว่านมันจะไปชนกับพวกนี้ฮะเนี่ยรอยเดิมเห็นไหม การเจาะอลูมิเนียมก็ต้องมีความใจเย็นนิดนึงว่ารู้ว่ามันจะทะลุก็ต้องยั้งเอาไว้ไม่ต้องใช้แรง รับดอกอุปกรณ์ของเราให้คมนะโอเค ลุย วิธีการเจาะเราก็ต้องเจาะนอกเจาะในนะหาตัวกั้นออก และใส่ ตัวล็อกเข้าไปตัวนี้เขาเรียก ตลับแบบตะขอล็อกภาษาอังกฤษก็เรียกว่าฮุก ปกติเราจะเจาะรูยี่สิบสองมิลแล้วก็ผ่าเลย มันง่ายไปครับแบบนั้นนะเราก็ทำวิดีโอ ให้พี่ๆได้ดูใน TikTok แล้วก็อยากให้พี่ๆดูกันอย่างเพลินๆนะไปดูต่อครับ เทคนิคการเก็บขอบครับเวลามันมี ขี้อลูมิเนียมปิ้นขึ้นมา ไม่รู้อะเจาะไปตัวอุปกรณ์การเจาะมันก็ไม่ได้ว่าจะเนียนอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าพี่ๆไม่ต้องว่า request ต้องเป็นช่างหนุ่มช่างหนุ่มเท่านั้นนะ ทีมงานของเราก็มีประสบการณ์เหมือนกันครับแต่อันนี้เป็นการเพียงทำวิดีโอ ให้เห็น ให้ดูเป็น ความบันเทิง นะครับ จริงๆแล้วอุปกรณ์และอะไหล่ส่วนควบต่างๆเรามีออกแบบมาที่จะจับยัดใส่เข้าไปนี้ได้เลยนะครับ ในขนาดที่ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรใส่เข้าไปนี้ได้เลย แต่เราก็ไม่ใช้ครับเราสามารถปาดปีกซ้ายขวานี้ออกข้างละ สองสาม มิลได้เพื่อที่จะให้แผ่นเพจตัวนี้เข้าไปอยู่ในนี้ แล้วมันดูเต็มในร่องนี้ครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครไปมองครับ แต่ว่าวิดีโอนี้ ทุกคนกำลังมองอยู่ใช่ไหมฮะ
In a world of gears and cogs where steam does flow, I'm the mechanical majesty, a force that won't slow. My rhymes are the pistons pumping with a glow. I'll break the limits and let it go. I'm the clockwork king, ruling the land with a steam-powered hand. I'll take command, I'll make up the machines.
ครับผมก็ทำการผ่าเจาะตำแหน่ง center ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่ได้ยึดน็อตนะ แต่ว่าเข้าไปโบ๊ะเต็มแน่นเอียดตรงนี้เลย ไม่สามารถขยับบนล่างซ้ายขวาได้เลยครับ เพราะทุกอย่างเจาะไว้พอดีหมดเลยนะ มันอยู่ในบล็อกหมดแล้วครับ เห็นไหมฮะฐานล่างมันวางอยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้างบนก็ติดพอดีเลย มันไม่สามารถไปได้แล้ว เดี๋ยวเก็บงานให้ลูกค้านิดนึงนะตรงนี้ ไม่รู้โดนอะไรไว้นะ เก็บนิดหน่อยนิดหน่อยพอ เดี๋ยวก็มันไม่ได้หรอก เพราะว่ามันบินไปแล้ว โอ้โห อยากจะทำตั้งแต่ทำไม่ได้ว่ะ ผมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ อยากจะบอกเทคนิคสำหรับช่างติดตั้ง ก็อันนี้คือ plywood และสิ่งที่ผมเจาะไม่กลางหรือเจาะไม่ตรงเนี่ยผมคำนวณไว้หมดแล้วครับ ว่าระยะซ้ายขวาหน้าหลังทุกอย่างระยะห่างอะคำนวณไว้หมดแล้วข้างในมันจะมีบ่าอยู่ครับ อยู่นิดเดียวเองนิดเดียว ศูนย์จุดห้า มิลเองมั้ง ผมจะเอาตัวนี้วางเข้าไปในบ่านี้ เพื่อที่จะให้มันบล็อกอยู่ ผมจะเจาะยึดน็อตผ่านตรงนี้เข้าไป มันจะบล็อกอยู่ในร่องนี้ครับ มันจะไม่ดิ้นออกไปซ้ายขวา ก็คือชาตินี้มันก็ไม่หลุดครับ ถ้าเราไม่ถอดน็อต นะแต่ถ้าเราไม่ใส่มันเข้าไปบล็อกเอาไว้เนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะปิ้นซ้ายปิ้นขวาได้ครับ เพราะว่าน็อตมันยิงเข้าไปตรงๆใช่ไหมครับ มันมีโอกาสเป็นไปได้ มันยืนอยู่ขาเดียวเนี่ย มันก็ล้มได้ไปไหนมาไหนได้หมด เกิดขึ้นได้ แต่เราวางแผนไว้คิดไว้อนาคตเลยครับว่าอย่าให้มันหลุดดีกว่า ใส่เข้าไปในล็อกนี้เลยครับ เรามาดูครับ มาดูตากล้องมาดู ผมจะใส่เข้าไปตรงนี้เลย เห็นไหมในร่องนี้ นี่ใส่เข้าไปเลยปุ๊บ มันจะอยู่ในนี้พอดี มันจะไม่ไปไหนอะ แม้กระทั่งผมยังไม่ได้ยึดน็อตนะ เห็นไหมฮะ ติดตั้งเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการติดตั้งกลอนประตู digital door lock ผมช่างหนุ่มต๊อกต๊อก ติดตั้งกลอนประตู digital door lock ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เรามีทีมงานพร้อมให้บริการครับ หากว่าพี่ๆกำลังมองหากลอนประตู digital door lock นะครับ ติดต่อหาช่างหนุ่มต๊อกต๊อกได้ครับ หรือว่าผลิตภัณฑ์ในแบรนด์คอนล็อกก็ได้ครับ หรือจะค้นหาคำว่าช่างหนุ่ม ที โอ เค ที โอ เค ที่อ่านว่าช่างหนุ่มต๊อกต๊อกได้ทุกแพลตฟอร์มเช่นกันครับผมตามดูรีวิวได้เลยครับ หากว่าพี่ๆไม่อยากกังวลว่าจะเรียกช่างติดตั้งที่ไหน คิดถึงเราครับกลอนประตู digital door lock จากผลิตภัณฑ์แบรนด์คอนล็อกยินดีรับใช้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ